แกะใส่โคกไม่ใช่แกะใส่ปาก
แกใส่ปากก็ซิมมึงก่อนมันแสบว่ะ ต้องบี้ก้างก่อน ขาวโอ้แสบ มันเป็นหยังคือแสบแต่ตาเถอะ เหงื่อมันเข้ม ไหลเข้าตาแสบ ก้างเยอะเด็กๆอ่ะ แล้วพอฆ่าพ่ออีก
เฮ็ดจังกินวันนี้
ป่นปลานี่ปลาทูใส่พริกหยวก ใส่ได้หลายพริกหยวกพริกสด เอามันเผ็ดเผ็ด แล่นลงทงรดนี่ ไหลเข้าตา ว้าว แสบตา เหงื่อเข้าตา มันบอกพริกอายเข้าตาปะ ปลาทู คนตัวเดียว นึ่งไว้ลูกกินเขา คนตัวเดียวพริกหลายๆบ่
ตัดชู่เมีย
เสียตา โอ้ยพริกกับตา
เหงื่อหรือพริก
เหงื่อว่างแสบหรือพริกก็ไม่รู้ อายเข้าตาว่าจัก ของหายาก
ของอะไรหายาก
เอาปลาทูไง จากทะเล
หายากที่ไหนไปตลาดก็ได้แล้วถ้ามีตังค์อะ
มะเขือนี่ยังก็หน่วยหน่อยซื้อยังขึ้นหน่วยหน่อยเท่าไหร่แหละ
โอ้มะเขือเปราะนะ
กินเนี่ย เออ
เปราะบ่ล่ะ
บ่หืนหืน บ่ ผงชูรส อยากแซ่บก็ใช้ละลาย หัวล้านไป ที่เมืองกันพี่น้องแซ่บปะ นัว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  ตักไปถ้วยกันจ้ะ สุด ชิมเมือง โอ้ยเขือหน่อยหน่อยโพดค่ะว่า
แซ่บปะล่ะ
แซ่บเนาะ เฮ็ดเองก็แซ่บเองเนาะ